โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็เข้า Play Store แล้วก็ กดไปที่ช่องค้นหา พิมพ์ชื่อไอ้นี่นะเออไอแอปนี้นะครับผมพิมพ์ชื่อตามนี้เลยเนาะ พอกดติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเปิดเลยนะครับ โอเค ตอนแรกมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับผมทุกคน มันจะเด้งไปหน้าล็อกอินนะครับ ให้ทุกคนกดล็อกอินด้วยอะไรก็ได้นะครับ Facebook หรืออีเมลอะไรก็ได้เนาะ หลังจากล็อกอินอะไรเสร็จแล้วนะครับ แอปนี้มันต้องใช้เหรียญในการเล่น นะตอนนี้ผมมีอยู่ร้อยกว่าเนาะครับ ก็จะเล่นได้ประมาณหนึ่งเกมล่าสุดที่ผมเล่น แต่วันนี้เราจะมาเล่นเกม จี ที เอ นะครับ อ่า กด Play เห็นไหม มันจะมีแบบเติมด้วยนะครับผมแบบออนไลน์ แล้วก็เล่นแบบ กดเล่นแบบปกตินะครับผม อ่า หลังจากนั้นก็กดเข้าไปเลยนะ โอเค พอเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจส้นตีนอะไรมาก ก็มันเล่นได้อะเออ คือ เกมมันไม่ได้กินสเปคเครื่องนะครับผม เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ อ่า ก็ให้ทุกคนกด A นะ หน้านี้ แล้วก็เลื่อนนะครับผม กดที่เดินนะ เห็นไหม ตรงเนี้ย เลื่อนไปตรงเขียนว่าอะไรวะ ตรงนั้นแหละ S T O R Y ตรงเนี้ย เห็นเนาะ แล้วก็กด A นะครับ ถ้าไม่กดตรงนี้ก็จะเล่นไม่ได้นะครับ อย่าไปโทษผมนะ ผมสอนแล้วนะ โอเค คือตอนแรกทุกคนเข้าไปนะครับผมก็จะต้องทำภารกิจเนาะ เป็นภารกิจเอ่อขโมย รถ ประมาณนั้นแหละ เป็นภารกิจแนวขโมยรถ อะไรนู่นนี่นั่น ก็ว่ากันไป เดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงหน่อยเนาะ อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล่าสุดจำได้ว่าไอ้นั่นแล้วไม่ใช่เหรอวะ อ่ะโอเค ยังไงก็ นี่นะครับผมเป็นภารกิจนี้เนาะ ก็จะเป็นภารกิจขโมยรถนะครับ ภาพของผมอาจจะไม่สวยอะไรมากนะครับผม ก็ทุกคนเลือกไปเลยว่าจะเอารถคันไหน ผมเอาคันแดงเนาะ คันไหนก็ได้อะแล้วแต่ อืม อาจจะมีเสียงเพลงนะ ผมขอปิดหน่อยก็แล้วกัน คือผมปิดเสียงเพลงไม่เป็นเนาะ เออ กูปิดไม่เป็นอ่ะ อาจจะมีเสียงเพลงก็ได้ ใครจะไปรู้ อ่า โอเคนะครับผม วิธีการเดินหน้ารถก็กด อาร์ ที นะครับ ด้านบน ไอ้ขวาบนเลยนะ โอ้โหโห ขับรถแบบนี้ ปิดเสียง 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 อ่า ผมอาจจะปิดเสียงนะครับผม กลัวจะมีลิขสิทธิ์อะไรบางอย่างก็เป็นไปได้ โอเค ก็ขับตามไอ้เหี้ยนี่เนาะ อย่าห่างมันนะครับผม อย่าห่างเพื่อนเรานะ เพื่อนแบบ ห่างไม่ได้ ไอ้เหี้ยรถกู โอ้โห อย่าห่างมันนะครับผม จะเป็นจะตายยังไงก็อยาก อ่า โอเค เราต้องขับแบบ รอเพื่อนด้วยนะ ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆ เกินเพื่อนเนี่ย ไอ้เชี่ยเอ้ย ชิบหายแล้วไง เออ โอเค ห่างแบบ ห่างขนาดนี้ก็ได้นะครับผม แต่อย่าเกินแบบโคตรแบบ อะไรเกินไปเนาะ ไอ้เชี่ยชนต้นไม้ ไอ้สัตว์เอ้ย โอเคนะ ห่างเกินไปก็ภารกิจไม่สำเร็จนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เออ คือถ้าคุณทำภารกิจไม่สำเร็จนี่แบบจะ ไอ เดี๋ยวผมจะลองทำอีกรอบนะครับผม ผมจะทำอีกรอบเนาะ เผื่อไว้ รอบนี้เราจะสคิปแบบแบบเร็ว รวดเร็วเลย ไปเลยนะฮะ ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมทำได้นะ ฟุกเปล่าวะ กูฟุกแน่นอนอะ ไอ้เหี้ยเอ้ย โห มึงจะมาชนกูทำไม ตันทางหาป้ามึงเหรอครับ หืม ตันทางหาไอ้ไรครับ ไอ้เชี่ย ขับช้าเหมือนเต่าไอ้สัส มึงจะหลีกไหม เออ โอเคนะฮะ ก็ขับไปเนาะ ขับตามเพื่อนน่ะ มันมีจุดอยู่ ลูกศรฟ้าๆตรงนั้นน่ะ นั่นแหละเพื่อนเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะเกินไปละ รถมันก็ดีฟเกิน เฮ้ยเฮ้ย เพื่อนแม่งไปไกลว่ะ ไอ้เหี้ย อย่าอยู่ไกลจากเพื่อนมากเกินไปนะฮะ อาจจะได้เริ่มใหม่ก็เป็นไปได้ คือมันไม่ได้ยากหรอกถ้าคุณขับรถเก่งอะ เออ แต่มันขับข้างๆยากชิบหายเลยต่างหาก ไอ้เหี้ยมึง มึงมาจอดเคอะไรตรงนี้ฮะ ไอ้สัตว์ แม่ง โอ้โห เพื่อนไปแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ หายไปไหนแล้ววะ เออ ตามไปตรงนี้เหรอ ตามมันไปแบบติดๆเลยนะ คืออย่าห่าง อย่าห่าง อย่าห่าง กูบอกเลย เหินกันเลยทีเดียวนะฮะ เหินขึ้นฟ้า เฮ้ย เดี๋ยว มันจะ อีเหี้ย เดี๋ยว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 มันจะ เดี๋ยวภารกิจไม่ผ่าน เฮ้ย ใจเย็น อ่ะโอเค ขับตามเพื่อนไปเลย ขับยังไงก็ได้ให้แม่งไปถึงเพื่อนอ่ะ มึงจะขับอีท่าไหนก็ได้อ่ะ แล้วแต่มึงเลย โอ้โห ไอ้ห่าเอ้ย เรียบร้อยฮะ แพ้ เออ มารีวิวแค่นี้เลยแหละ โอเค จบ อ่า โอเคนะครับ มันก็วิ่งอะไรได้ปกติเนาะ ก็แล้วแต่เลยทุกคนจะทำไง เออ จะต่อยเพื่อนไม่รู้ว่าต่อยได้เปล่าวะ ต่อยไงวะกูจำไม่ได้ อ๋อ กด A เอ้ย กด B ต่อยแม่มเลย ไม่สนละรุ่นนี้ เราไม่ขโมยรถอะ รุ่นนี้ เราทำกระทานเห็นไหม เล่นได้ปกติทั่วไปนะฮะ โอเค คือทุกคนต้องทำภารกิจให้ผ่านเนาะ ถ้าทำภารกิจไม่ผ่านก็คือจบละ มึงคือจบอะ ทำภารกิจไม่ผ่านอะ ขโมยรถอะไรก็ได้ปกติ เออ ชนกูไอ้เหี้ย คือเดี๋ยวผมจะลองทำภารกิจเนาะ อ่า โอเค ทำ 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 ทำภารกิจ ทำภารกิจ ถ้าทุกคนเห็นว่าผม โอ้ย ทำ easy มากเลย ก็อาจจะเป็นเพราะผมตัดต่อนะครับ ตัดจนกว่าจะทำได้อะ เออ กด A เพื่อข้าม cutscene นะครับผม ก็ไปกันเลยนะฮะ ว้าว ถึงกับว้าวุ่นกันเลยทีเดียว เชี่ย ไอ้เชี่ยแม่ง เออ เฮ้ย ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ย กูขับยังไงของกูเนี่ย อืม ชนเพื่อนไปจังๆเลยกูเว้ย อ่า โอเค แล้วก็ตามไปแบบติดๆเนาะ ตามติดชีวิต ตามติดชีวิตอย่างนั้นแหละ ไอ้เชี่ย กูตก ไอ้สัตว์ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ไงวะ โอ้ เรียบร้อยฮะ โอเค หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็วิ่งตามผมมาเลยนะ ก็จะต้องได้ทำภารกิจนี้นะครับ อ่า ก็เลือกไปเลย มึงจะเอาคันไหนอ่ะ อ่า กดขึ้นปั๊บ กดข้าม cutscene ก็คือตัว A นะครับผม คือกูจะไม่ดู cutscene อาจจะไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่าผมปิดเสียงไว้อยู่ เออ แล้วก็ไอ้เชี่ยเพื่อนแม่งไปโคตรเร็วอะ ไปก่อนเราอีกอะ คือมันขับค่อนข้างที่จะยากเลยเนาะ ผมแนะนำนะครับ คือเล่นเกมสไปเดอร์แมนอะไรก็ได้อย่าเกมเชียนี่ แม่งไม่เหมาะเท่าไหร่อะ นอกจากคุณจะต่อจอยหรืออะไรส้นตีนอะไรบางอย่างเพื่อเล่นนะครับ อ่า อันนี้คือแบบนี่นะครับผมคือสาเหตุที่ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ รถแม่งคว่ำมาไอ้เหี้ยเอ้ย ดีฟกันเลยทีเดียว หรือใครมึงอยากเล่นมึงก็ต้องทำภารกิจให้ผ่านเนาะ ภารกิจเนี้ย ภารกิจเดียวเออ โอ้โห ไอสัตว์ โอ้ย เออ ประมาณนี้เนี่ยแหละ เดี๋ยวลิ้นให้ดูแค่นี้เนาะ มันก็ลิ้นได้ปกติ เออ ใครจะอยากลิ้นวะกูดูสภาพละ โอเคนะฮะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่เท่านี้เนาะ ก็ขับตามไอ้เชี่ยเพื่อนเรานั่นแหละ ขับตามไปเลย จนกว่าเราจะ ทำภารกิจผ่านนะ ก็ขับไปอย่างนี้เนี่ยแหละ เอ๊ะ ไม่ขอจบดีกว่า ลองขับดูก่อนเนาะ ถ้าคลิปนี้ไม่ เอาไม่ ไม่ผ่านก็จะปิดคลิปหนีแล้วนะครับ ถ้าทำไม่ผ่านเลยเนี่ย ผมจะปิดคลิปหนีแล้วนะ คือต้องทำภารกิจให้ผ่านเนาะ เออ กูย้ำไปกี่รอบแล้ววะเนี่ย เสียงผมมันจะแปลกๆนะครับผู้ เออ มันอาจจะแปลกๆนิดนึง นิดนึงมั้ง กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่านิดเปล่า โอ้โห มึงจอดอะไรขนาดนี้ ภารกิจเชี่ยอะไรวะเนี่ย เรียบร้อยครับ แพ้โอเคนะครับผม คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงแค่เท่านี้นะครับผม สำหรับการโหลด จี ที เอ ในมือถือ ไม่ใช่ กับการเล่น จี ที เอ ในมือถือนะครับ ใครอยากเล่นก็สามารถมาโหลดเล่นได้นะครับผม ตามผมสอนเลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการหาเหรียญสำหรับสายฟรีนะครับ มีทั้งสายเติมแล้วก็สายฟรีนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการหาเหรียญนะครับผม ความภาพของผมอาจจะไม่สวยอะไรมากเนาะ อ่า ถ้าเน็ตทุกคนไม่แรงก็อาจจะค่ะแหลกหน่อยนะครับ เน็ตไม่แรงเนาะ ก็ประมาณนั้นเนี่ยแหละ เออ ไอเชี่ยชนกู คือทุกคนต้องทำภารกิจให้ผ่านนะ ย้ำนะครับ ทำไม่ผ่านนี่จบเลยนะ เออ ไอเชี่ย โอเค คลิปนี้กูขอจบไปเพียงแค่เท่านี้ จบละ บ๊ายบาย ลาก่อน